สวัสดีค่ะ FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดโต้ มีดโต้บ่ได้ปลายตัดเด้อค่ะ ปลายเฉียงเฉียง ปลายเฉียงเฉียงคมโค้งน้อยๆ กับมีดตอกทรงหงส์เหิน มาเบิ่งอันแรกกันค่ะนี่ อันนี้มีดโต้ มีดโต้ปลายเฉียง ปลายเฉียง ปลายบ่ได้ปลายตัดเนาะค่ะ นี่เบิ่ง มีดโต้ปลายเฉียงเฉียง คมโค้งน้อยๆ นี่ อันนี้ 3 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อค่ะ เพิ่นวาดมาให้เนาะ เพิ่นเอาทรงมาให้ว่าเฮ็ดแบบนี้ ทรงนี้เด้อยาย ยายนงก็จัดให้ค่ะ พี่น้อง นี่ มาเบิ่งสัน 5-6 มิลนี่พี่น้อง ทรงนี้ก็งามเนี่ยพี่น้อง เป็นตาใส่เนาะ เบิ่งแล้วก็งาม น่าใส่ นี่ ปลาย บ่ได้ปลายตัด ปลายเฉียง ปลายเฉลียงนี่ค่ะ คมโค้งน้อยๆ มีดโต้ปลายเฉียง คมโค้งน้อยๆ โค้งน้อยๆ 3 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ก็อันเดียวกันค่ะ นี่อันเดียว เจ้าเดียวกันล่ะค่ะ นี่เจ้าเดียวกันนี่ มีดโต้ปลายเฉียง ปลายเฉลียง คมโค้งน้อยๆ นี่ค่ะ 3 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามบ้อง เบิ่งสัน สัน 5 มิล ต่อมา มาเบิ่งนี่ค่ะ มีดตอกทรงหงส์เหิน นี่ มีดตอกทรงหงส์เหิน อันนี้ 2.5 คูณ 7 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทเด้อค่ะพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็มักน้อย ลางคนเพิ่นก็มักใหญ่เนาะ อันนี้ปกติยายนงสิเฮ็ด 2 คูณ 6 นี่เพิ่นว่าเอาใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่ ราคาเดียวค่ะ ราคา 300 บาท พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ มีดบังตอ มีดตอก ขวานเสียม มีดแหลม อันใดก็แล้วแต่ละ โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 พี่น้องเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่เด้อ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ